โอ้ยค้าง เหลือเศษเอาทิ้งละเนี่ยเข้ามาเซิร์ฟสองร้อยสี่สิบ แล้ว ไอ้ยี่สิบสี่อ่ะแล้วก็สองร้อยสี่สิบ ครับ โอ้ตาจะปิด มายัง
แล้วโอ้โหโคตรเต็มอ่ะเต็มเลย ก็หาใช่ไหม
ทำไมมัน slow จังวะเฮ้ยเข้ามา
เฮ้ยมาแล้ว นี่ไงเยสเก้า
นี่แหละ ดูยศ
นี่กดกดเลย
มันเล่นกันเลยเฮ้ยมาอยู่ฝั่งนี้ดิ
เอ้ย เฮ้ยอยู่ทันด้วยวะ
มาอยู่ฝั่งนี้เอ้ยโอ
เอาอยู่ไม่ทัน้เออโหเฮ้ยรอแป๊บ
โหเต็มเต็มโคตรเร็วเลย
เฮ้ยรอแป๊บเดี๋ยวคนมันก็มีคนออก
โคตรเล่นเลยฮะ
มันก็มี เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนออก กูไม่มีหรอกกดเล่นแม่งเลย
รอไปรอไป
<laughs> เล่นแม่งเลยไม่มีคนออกหรอก
ตอนนั้นเห็นในฟิล์มเล่นนะมึง
ไม่ใช่อะเราเล่นกับเอฟ
ไม่ชวนไง
เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี่เอง
กูกำลังจะเล่นเลยฟิล์มไปละ
แล้วมันก็ออก
ไม่ชวนไง
เอาฟิล์มมันก็ออกไป โอ้ยิงมั่ว
โอ้โห slow motion นะมี slowly นิดหนึ่ง
ใจน้องอย่า อ่ะก้าวใครเนี่ย
โอเค เดี๋ยวรอก่อน รอให้มันไหลก่อนโอเคไป โอ้ย อยู่ไหนกัน เอ้ยแรกแรกอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหมึงเปิดกันเลย อย่าพึ่งดิฮะ เออ อย่าพึ่งดิแหลกโอ้ยใครยิงเฮา หนุมานหรือจะได้หมด โหดูฝั่งโน้นดูยศแม่งดิ ฝั่งเราไม่ได้ยศเพชร แม่งยศโด่งยศดอกกันหมด โอ้ <laughs> ดูแม่งยิงกันมีแต่เสียงปืน
อุ้ย เอือดตาย
โอ้โดนแย่ง
อู้ทำไมฝั่งเราไม่ได้ยศดอกวะเนี่ย
ติดเก่ง
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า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 
รอเลย
โอ้โห
ก็ รอ
ระบงระเบิดเต็มไปหมดเสียงดังไปปะวะ
รอ
เสียงเอฟ เสียงเอฟเอฟเฟกต์ลบไปยืนยันโอเคไป ยิงอะไรกันยิงด้วย อุ้ย
เออมาถึงเขายิงหัวแตกอ่ะ
โป้ยฮะ ดูดิหัวแตกโอ้โหหัวแตก
เออมาเลย
โอ้โหหัวแตก เฮ้ยระเบิด
เปิดควันนิดหน่อย
อ้ายยิงแม่งใครก็ไม่รู้โอ้ยไอปองมึงยิงกูหรือ โหดูฝั่งแม่งดิแป๊บแป๊บสี่สิบแล้ว
เออ โดนเขาตุด
เมื่อกี้ยังตีเสมออยู่เลย
เดี๋ยวเรานำยศดอกนะเฟ้ย
โอ้โหข้างล่างเนี่ยกับฝูงลิง ข้างล่างดังอย่างกับฝูงลิง
ทำไมฝั่งเก้าตายเร็วจัง
อย่าไปกลัว
เฮ้ยไปเลยเอ
มึงโปกันไง
อ
ดูไอ้นี่ดิ แม่งไม่ไปไหนอ่ะ มายิง
อุ้ย
แม่งมานั่งยิงกำแพงเล่น
<laughs>
โอ้ย ใครยิงเฮาเจ็บนะเว้ย ซองมาซะด้วย รู้สึก เสียงอย่างงี้ ว้าวว้าวว้าวเออ เหมือนแม่งสะดุดตายเลย อยู่ดีตายไม่รู้ตัว
อุ้ยเย็ด ด้วย
ทำไมเรากากกันวะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งยิงกันดิ มา เฮ้ย โอ้โห ตกใจ เย็ด ขึ้นอันดับสาม
อ้าวเก้าตาย เย็ดเก้าใครห้าตายเจ็ด
สายนมโชว์ อ้าว ปองอ่ะ อ๋อ เห็นแล้ว กูมองไม่เห็นเลย อยู่อันดับที่อะไรเนี่ย เจ็ด
เอ้าทำไมทุกคนอยู่นิ่งกันอีกแล้ว
ใช่อะเฮ้ย
ก้าวพูดอีกเก้า เออเมื่อกี้อยู่นิ่งอ่ะทำไมก้าวอยู่นิ่งกันอ่ะ
ไม่เห็นนิ่งเลย โอ้โห
อ้าว
เสยคางกูเลยเนี่ย
ตายตายเลย
เฮ้ย อีกสิบกว่าคน เราต้องนำไว้ได้
เฮ้ยเราโลเลยชิ้นหายทำไม
กาเกิน เราเริ่มลดลงมา
กากเกินนะ
เฮ้ย เฮ้ย เจอ เจอ ทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะ
ตกใจโอ้โห
ห้านาที เราคงจะนำมันได้ อีกตั้งยี่สิบกว่าคน อุ้ย มันเจ็บนะเฮ้ย
ตายไม่ได้
ไม่เล่นกันดิ <laughs> อ้ายระเบิด
อุ้ย โดนลูซี่ลอยหลัง
มากูเอง เอา
โอ้แต่ละคนแต่ละคนหัวแตกกันเต็มเลย
ว้าวว้าวว้าวเออ
เยสฝั่งเรายศดอกแม่งโปดูดิ
โปล้วนๆ โปล้วนๆด้วย มานอนตาย เฮ้ย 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 นี่ต้องหาซื้อมั่งแล้ว ปืนแบบนั้น ต้องเติม เฮ้ย ชื่ออะไรนะ
โอ้ใครยิงใครยิงใครยิง
โหด โหดจริงก็มาจ้า
เออ โอ้โอ้จะตาย
เฮ้ย แม่งก็เก่งอยู่ โปรล้วนๆ เฮ้ย เฮ้ย เจอ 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 เห็นแล้ว
ใครจะเจอข้างล่างกับเราอ่ะ
เฮ้ย ดูดิ
โอ้เฮือ
เฮดช็อตหมดเลยอะ ดูดิ
อู้อยู่ดีก็ headshot headshot
เออ เออ
ไอ้ยศตกฝั่งเรามันกากจังวะ
ย่า เทพบุตรสังหะ สั่ง สั่งมา เหลอ ไหนดูดิ เทพบุตรสั่ง สั่งมาอะไรมัน โอ้โห คนที่หนึ่งนะ เก่งอยู่นะ
เอา จบเกมครับชนะ
แพ้เลย ได้ห้าสิบหกพอยต์
เยอะ เยอะเยอะสองร้อยพอยต์อะ
โอ้ ดูดิ เฮ้ย อยู่ด้วยดิ นี่
มาดิ กดกด
ฮ่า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 
ก็ถ่ายคลิปตัวอยู่ก็
ฮ่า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  เป่า เฮ้ย เป่าเล่นด้วยอ่ะ
เปามึง วะ
โหดจริงเนี่ย
F F F ไหนวะ F เนี่ยนะ
นั่นมันคนเรียก นั่นมันคนเรียกนะมั่ว
เนี่ยนะเป่ามันบ้าเปล่า
นี่ไงไอ้จุดเนี่ย ห้องอื่นไหมหรือจะเล่นต่อ
ต่อ
ห้องอื่นห้องอื่น
เจอกันน้อง
จะมีดจะหมัดจะซองเอาอะไรดี
ยังมาตกสอบ ขึ้น
อินเทอร์รส
รถ วางมันเตะ
อ้าวโอ้ไล่เลย คุณบังอาจมาก สองเปล่า
เอาปะล่ะเอาดิ
ไม่เก่งซอง
ชอบเล่นสองเลยชอบเป็นไหลหลังมัน
มาดิมามาห้องนี้ดิ เราจะช่วยฝั่งไหนดี
ฝั่งนี้เว้ยมีเยอะดอกเนี่ย กดกด
มามา มากดกด
โอ้ย อ้าวก้าวเด้งมาอยู่ฝั่งนู้น
อ้าวเฮ้ยเด้ง
ดูอยู่
<laughs>
นี
ฮะ ข้าไม่กลัวหรอก
่
ยศดอกงั้นเหรอ เดี๋ยวจะฆ่าให้ดู
เออรู้สึกดอกทองมันจะมาอยู่กับเรานะ เออใจด้วยฝั่งก้าวมีแต่บังตะเพชร
ดอกอะไรนะ โอ้โหแม่งขีดเดียว ขีดเดียวของเซิร์ฟเหรอ ว้าเยสมีสองดอกแถวนี้ มีสองดอกฝั่งเรา
อุ้ยเออได้
ขึ้นนำเลยแป๊บๆขึ้นนำเลย ยิงมั่งดิยิงมั่งดิยิงมั่งไม่เก่งซองควงไม่เป็นด้วยเห็นแม่งกดกันอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยลองลองลองเรามาลองยิงกันดูสอยหัว
ก็ได้สองพวงอ่ะ
สอยหัวเอ้ยแม่งช้าว่ะสอยหัวสอยหัวเย้โดนด้วย
โอ้ ไอ้ก้าว ไอ้ไก่
ไก่อะไร บอกแล้วไม่เก่งซอง ควงก็ไม่เป็น
เก่งจริง
กากไง ไปหานี่กากไง ทดสอบฝึกยิงก่อนปุ๊บปุ๊บอุ๊ยโอ้ใครยิงมาเนี่ย
โอ้ใครยิงวะ
สอยสอยจะบองสอย
โอ้ใครโอ้ โอ้หัวแตก
สอยนี่ถ้าเต่าบลาด้าตูโอ้โหเท่
เจ็ด แป๊บเดียวฝั่งนี้นำแล้ววะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหปิวเลยครับอือ
อุ้ยเย้ต้องใช้บุเลยช็อตได้
กลิ้งกลิ้งและก็นิ่ง กลิ้งแล้วไม่ล่วงนะกลิ้งแล้วนิ่ง มาโหมีเพิ่มเลือดโอ้โหเข้าหัว ดูฝั่งเองเด้ดูฝั่งเราเด้
เหลือสิบเอ็ดเอ้ย
บังขีดเพชรดอก อือ อะไรว่าออกมาแล้วโดนเลยมันจะโปรไปเปล่าอย่างนี้เอ้ยใช้ระเบิดได้ปะเนี่ย ว้ายระเบิดก็ไม่ได้กากเซิร์ฟอะไรเนี่ย ไอ้ห้องอะไรเนี่ย นะครับเราใช้วิชาแฝงตัวยิงแม่ง
เออ
<laughs> ยิงแม่ง
เอาเฮ้ย
ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเยสโดนด้วยโอ้โหใช้วิชาแฝงตัวของนินจานารูโตะ
ไปไกล
มาสิ
อ่าค่ะ
มาสิโอ้ยแหลกแหลกเจาะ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  นี่โดนอยู่โดนอยู่ออกมา อุ้ย เข้าหัว ไก่ไก่ป้ายจ้า เยสขึ้นอันดับสามของโลกไอปองติดโลไง
ครับ
อุ้ยทำไมมันแหลกจังวะ ลงมาลงมาลงมา
ครับผม เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมเราติดโล
กากเกิน
ฮะ
โอ้โหโอ้โห
ครับ ครับผม
คงมาครับ
ค่ะ
<laughs> มาคงมาครับ เดี๋ยวเจอลูกซองยัดปากหรอก
เอา เอามาเราหัวแตกตลอดเลยดิ
เฮ้ยโอ้โหข้างบนข้างบนข้างบนกลัวอะไร
เอ้ยมีคนบุกฐานเราเว้ย หลอยมันหลอยมันเฮ้ยไงกัน เอ๊ะทำไมฝั่งเราเป็นแต่คนใช้ซองธรรมดาเนี่ย
เออ ไม่น่ายืนนิ่งเลย อันดับสี่ของโลกนะปองกากยิงใครไม่ได้เลย
เราก็ยิงได้คนหนึ่งอ่ะ
ปองติดโหลปองได้คนหนึ่งนี่ นี่
อ่าแป๊บนึง
บุกเข้าไป เอ้ยโอ้โห ไม่หัวเราไม่นิ่งอะวะ โอ้ใช้ไม่ได้ เขาบอกแล้วว่าไม่เก่งซองเนี่ยเดินเข้าไปเลยกลัวอะไร เอ้า
เออตกใจ
ทำไมเข้าหัวบ่อยอย่างวะ
อ้าวทำไมเรา
ปองฆ่าตัวตายมาเนี่ย คิดสั้น
ไม่ได้กามกระโดดตกตาย ตายเอง
เอาฆ่าปะล่ะ
เออเออเออ
เออเออ
เออ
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 เฮ้ยกระสุนหมด
มันโดนด้วยวะน่ะ โอ้ยมันเจ็บไหมมันเจ็บไหมโอ้ยเจ็บ
ไม่โดนไปละ หัวแตก
เออฮะ ตัดแล้วอุ้ยเอ้ามีดมาจากไหนเนี่ย โอ้ย เอ๊ะปอง ในที่สุดมันก็ฆ่าได้ สัก เฮ้ยเฮ้ยใครน่ะโอ้ขอบใจ
เอ้า
เย็ดโดโดนอยู่ เฮ้ย อย่าเพิ่งมาโอ้ดีเฮ้ย มันเจ็บทำไมต้องยิงแต่เราด้วยวะ
อะไร
คนอื่นเยอะแยะ ยืนกลางกล้าซ่ากลางถนนนั่นก็ไม่ยิง
โอ้บิน โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย ไม่ได้กลางถนนกลางตึก เฮ้ย โอ้โห ตกใจอยู่ดีมาเดินมาเขา มัว
โอ้โดนลมยิงตาย
<laughs> เฮ้ย มันแหลกไปนะ
เยสสามตายเก้า ไอ้ไก่
นี่ทำไมมัน slowly อย่างงี้วะ
พอจะค่อยๆยิง
มาเซ่มาเซ่ไม่ควงด้วยมา ไม่ควง
โอ้ยหัวแตก
ไม่ควงไม่ควง ไม่ควง ไม่ควง
โดนยิงตายด้วย ทำไมละโหลจุ้ง
เออมาสิ
โอ้อยู่ดีหัวแตก
โอ้ยเย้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 
เฮ็ดอยู่ดีหัวแตก ไอ้เก็บซองมาเลยน้ำมัน
เฮ้ยอย่ามา slowly แถวนี้ได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ทำไมตัวยิงโดนแต่กล่อง กล่องไม่มีเกี่ยวส่วนร่วมเลยเลย
หัวแตกโอ้เอ้ยปืนนี่แรงไม่เอา
เฮ้ย เย้ เดินเข้าไปแล้วก็ยิง
อุ้ยโดนด้วย
เอ้ย เอ้า ยิงออกนอกหน้าต่างเปลืองกระสุน
อ่ะมันทุกคนค้างกันอะ
โอ้ว่าห้องแม่งแหลกแน่เลยเนี่ย โอ้ย
มั่วไม่โดนก็
ห้องแม่งกาก
รั่ว
กาก มาจากไหน
เอ้ย headshot ได้คนหนึ่ง
มาจากไหน
headshot ได้คนหนึ่งเลยน้องเป้ย
กูไง ดูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย มา slowly แถวนี้
โอ้เลือดเหลือเลือดเหลือสิบแปดไม่
เอาเอาเอา
อ้าวเลือดอ้าว
เอา
อ้าวกระสุนเหลือหนึ่ง
เอาเอาค้าง
ตาย
เอาชิบหายแล้ว เอาใครยิงตัว
เรานำเก้าแล้ว
ใครยิงตัวนั่งก่อน นั่งเร็วนั่ง โอเค เริ่ม เริ่มลื่น เริ่มลื่น สอยแม่ง มานั่งเอาแหละตรงนี้ โอ้โห
บิน
ดูแม่งนั่งดิ เอ้ยแม่งไปยังไงอะไปบ้างดิ
เฮ้ยทำไมมัน
แม่งโดดลงมาแน่เลย
เย็ดลอยได้เว้ยลอยได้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 
อือ อือ เอ๊ะได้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 
ลอยได้ลอยได้ลอยได
ได้อยู่ดอก โอ้ย ใค้รปล่อยวิ่งมา
ลอยได้
มัน มันแสบตา
โอ้กระสุนหมด
สอยหัว โห ถ้าเป็นในในป่านนี้ กระเด็นกระดอย
เก้าได้อีกวินาทีหนึ่งร้อยหนึ่งเย็ดเราได้เยอะกว่าเก้าอีก
กูได้หกเก้า
ไกล
หกเก้าบาท
เย็ดมันเดียว
ไม่เอาไอ้ห่าแหลกชิบหายเลย
จันกันนะไม่ดีเนาะเย็ดเก้าสิบเปอร์แล้วอีกสอง แค่นิดหน่อยเราก็จะแบบเออรับยศแล้วอีกแค่สิบเปอร์
เรื่องของมึง
เล่นตานี้ไปละ
นี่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 มาห้องนี้ ห้องสิบห้องสิบ
มาห้องนี้ ห้องห้าสิบห้า
ห้องสิบ โอ้โหจะสู้ไหวหรือไม่อย่างไร
เล่นสองอะ
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ